แฟนการ์ตูนแนวสยองขวัญน่าจะคุ้นเคยกับชื่อจุนจิอิโตะเป็นอย่างดี เพราะผลงานของเขามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากด้วยลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ชวนสยดสยองเป็นที่สุด คลิปนี้MetalBridgesขอแนะนำ10 เรื่องสั้นสุดสยองของจุนจิอิโตะ สาวลิ้นหอยทาก เรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่อยู่ดีๆก็เกิดปวดลิ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งที่บ้านของเธอนั้นมีเหล่าหอยทากมาบุกรุกสวนหลังบ้านเป็นจำนวนมาก และพ่อแม่ของเธอก็ฆ่าหอยทากเหล่านั้นอยู่เป็นประจำ และมันได้ส่งผลไปถึงตัวลูกสาว ภาพลิ้นที่กลายเป็นหอยทากมันช่างน่าสยดสยองจริงๆหนาวบาดเนื้อ เรื่องราวของชายหนุ่มกับเด็กสาวข้างบ้านซึ่งเธอคนนี้ช่างน่ากลัวมากเพราะว่าตัวของเธอมีแต่รูอยู่ทั่วตัวเลย เมื่อชายหนุ่มได้เห็นดังนั้นก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวของคุณปู่ที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการแบบเดียวกันก่อนที่คุณปู่จะสิ้นใจ รูสยองที่เกิดขึ้นทั่วตัวแบบนี้มันทำให้รู้สึกหลอนจริงๆ แฟรงเกนสไตน์นี่คืออสุรกายที่โด่งดังจากฮอลลีวูดที่ได้ถูกนำไปดัดแปลงให้ได้รับชมกันหลายเวอร์ชั่นและหนึ่งในแฟรงเกนสไตน์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเวอร์ชั่นของจุนจิอิโตะนี่แหละลายเส้นของเขามันชวนสยองจริงๆอาจารย์ใหญ่สาว เมื่อคุณหมอหนุ่มคนหนึ่งต้องมาเจอกับหญิงสาวลึกลับที่ขอร้องให้ช่วยผ่าตัดร่างกายของเธอซึ่งนั่นมันทำให้คุณหมอท่านนั้นต้องพบกับความสยดสยองที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของหญิงสาวมันเต็มไปด้วยภาพที่สยดสยองเหนือคำบรรยายทำให้รู้สึกขนลุกซู่ แมนชั่นสุดหลอน เรื่องราวของบ้านร้างแห่งหนึ่งที่ร่ำลือกันถึงความสยดสยองใครที่เคยเข้าไปต่างบอกว่าไม่กล้ากลับมาเหยียบที่นี่อีกเป็นครั้งที่สอง และเด็กหนุ่มสองคน ได้เข้าไปที่บ้านร้างแห่งนั้นแล้วก็ได้พบกับความสยดสยองที่จัดเต็มจนทำให้ผู้อ่านขนหัวลุก เก้าอี้พิศวาสเป็นเรื่องราวของนักเขียนสาวชื่อดังที่ได้เก้าอี้นวมตัวหนึ่งมาเป็นของขวัญซึ่งเก้าอี้ตัวนี้เมื่อเธอนั่งลงก็รู้สึกสบายมากแต่มันกลับมีความลับที่น่าสะพรึงกลัวที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ถ้ำรูปคนปริศนา นี่คือหนึ่งในผลงานที่จุนจิ อิโตะชื่นชอบมากที่สุด เรื่องราวของคู่หนุ่มสาวที่กำลังปีนเขา และได้มาพบกับเรื่องราวประหลาดบนรอยเลื่อนที่เกิดจากแผ่นดินไหว มีถ้ำมากมายที่มีรูปทรงเหมือนกับมนุษย์ และมันได้ดึงดูดให้ผู้คนที่พบเห็นเข้าไปในถ้ำเหล่านั้น และหายสาบสูญไปตลอดกาล ลูกโป่งหัวมนุษย์ เรื่องราวของดาราสาวคนหนึ่งที่ฆ่าตัวตายโดยการแขวนคอ หลังจากนั้นเรื่องราวประหลาดก็เกิดขึ้นเมื่อมีลูกโป่งหัวมนุษย์ลอยอยู่บนฟ้า และหลอกล่อให้ผู้คนทำการแขวนคอตัวเอง เรื่องนี้เหล่าแฟนๆเรื่องสยองต่างยกให้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอันดับต้นๆเลยทีเดียว ก้นหอยมรณะ ถือเป็นผลงานที่โดดเด่นมากของจุนจิ อิโตะ เพราะว่ามันคือความสยองที่แหวกแนวขั้นสุด เรื่องราวของเมืองต้องสาปที่หลายๆสิ่งเริ่มบิดตัวเป็นก้นหอย แม้แต่มนุษย์ก็เริ่มบิดตัวเป็นเกลียว ซึ่งทางรอดเห็นจะต้องหนีออกจากเมืองต้องสาปนี้ให้ได้ เรื่องสุดท้าย tomie นี่คือผลงานระดับตำนานและเรียกว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของจุนจิ อิโตะ เป็นเรื่องราวของเด็กสาวทรงเสน่ห์นามว่า tomie ด้วยความน่ารักของเธอจึงทำให้เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย แต่เธอกลับถูกกลุ่มเพื่อนฆ่าตาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องสยอง เมื่อ tomie กลับมา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่มนุษย์ และนี่คือ10เรื่องสั้นสุดสยองของจุนจิ อิโตะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ <laughs>